อ้าวเฮาทบทวนธรรมะตอนเช้า ถึงเป็นธรรมะสั้นๆแต่ก็เป็นหลักเป็นประโยชน์ เจริญสมาธิแล้วย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริง ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิเถิด ภิกษุผู้มีจิตตั้งมั่นแล้วย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริง ก็ภิกษุย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งอะไร คือ ภิกษุย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งความเกิดและความดับแห่งรูป ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งความเกิดและความดับแห่งเวทนา ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริง ซึ่งความเกิดและความดับแห่งสัญญา ย่อมรู้ชัด ตามความเป็นจริงซึ่งความเกิดและความดับแห่งสังขาร ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริง ซึ่งความเกิดและความดับแห่งวิญญาณ พระสูตรเมื่อเช้ามีคำนี้ พระเจ้าเพิ่นกล่าวกับภิกษุทั้งหลายว่าให้เจริญสมาธิ นะแล้ว ก็จะรู้ชัดตามความเป็นจริง จะเห็นความเกิดของความดับของขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ก็จะเห็นความเกิดความดับของมัน เพิ่นถึงว่าในสมถะและวิปัสสนา ผู้ใดมีบ่ครบ อาจจะมีแต่สมถะหรืออาจจะมีแต่ วิปัสสนา เพิ่นให้สร้างให้ครบ นะทั้งสมถะและวิปัสสนา จิตตั้งมั่นก็จะรู้ชัดตามความเป็นจริง เป็นอย่างที่ยังรู้ชัดตามความเป็นจริง จำได้บ่ ธรรมย่อมไหลไปสู่ธรรม ความรู้ความเห็นการรู้เห็นตามความเป็นจริงเป็นเหตุให้เราเกิดความเบื่อหน่าย เมื่อเบื่อหน่ายก็คลายความพอใจคลายความพอใจก็หลุดพ้น เห็นบอกพระสูตรนี้บอกรู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งความเกิดความดับ พระสูตรที่อ่านไปบ่จักมื้อนี่ว่า นะสิ่งทั้งปวงย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง อีกพระสูตรหนึ่งบอกว่าเมื่อรู้เมื่อเห็นตามความเป็นจริง ก็จะเป็นเหตุให้ อย่างล่ะ นะฮะก็สิบอกก็คิดบ่ออก สิ่งทั้งปวงย่อมปรากฏตามความเป็นจริงนะอีกหนึ่งก็บอกว่า สิ่งทั้งปวงย่อมปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยงนั่นแหละ ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิเถิด ภิกษุผู้มีจิตตั้งมั่นแล้วสิ่งทั้งปวงย่อมปรากฏตามความเป็นจริง ก็อะไรเล่าย่อมปรากฏตามความเป็นจริง ตาหูจมูกลิ้นกายใจ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรม แมนเบิด และด้วยการที่เราเห็นตามความเป็นจริง เพิ่นว่าก็จะเป็นเหตุให้ สติปัฏฐานสี่ อิทธิบาทสี่ นะสัมมาประธานสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคประกอบด้วยองค์แปด ถึงความเจริญบริบูรณ์เห็นว่าประโยชน์ของสมาธิมีหลายสำใดนะ นั่นแหละตั้งสั้นแล้วกายอย่าลืมมาเจริญสมาธิกันให้มาก เมื่อเจริญกระทำให้มากปรารภสม่ำเสมอ ประพฤติสั่งสมเนืองๆเหตุให้มันได้ นี่ก็คือพระสูตรเมื่อสอง พระสูตรสำหรับคืนนี้นะ เครื่องอาศัยอยู่เพื่อละอกุศลเจริญกุศล อยากละอกุศลได้ นะอยากให้กุศลมันเจริญขึ้นก็ต้องมีเครื่องอาศัยอยู่ เหตุจังไดนะที่มีเครื่องอยู่เพื่อละอกุศลเจริญกุศล ครั้งนั้นท่านพระสารีบุตร หลีกออกเร้นอยู่ในที่ลับ เกิดความปริวิตกแห่งใจอย่างนี้ว่า ภิกษุสักการะเคารพอาศัยอะไรอยู่หนอ จึงละอกุศลเจริญกุศลได้ ลำดับนั้นท่านพระสารีบุตรมีความคิดอย่างนี้ว่า ภิกษุสักการะเคารพอาศัยพระศาสดาอยู่ จึงละอกุศลเจริญกุศลได้ ภิกษุสักการะเคารพอาศัยธรรมอยู่ จึงละอกุศลเจริญกุศลได้ ภิกษุสักการะเคารพอาศัยสงฆ์อยู่ จึงละอกุศลเจริญกุศลได้ ภิกษุสักการะเคารพอาศัยสิกขาอยู่ จึงละอกุศลเจริญกุศลได้ ภิกษุสักการะเคารพอาศัยสมาธิอยู่ จึงละอกุศลเจริญกุศลได้ ภิกษุสักการะเคารพ อาศัยความไม่ประมาทอยู่ จึงละอกุศลเจริญกุศลได้ ภิกษุสักการะเคารพอาศัยปฏิสันถานอยู่ จึงละอกุศลเจริญกุศลได้ เห็นไหม อาศัยแต่ละอันนี่เป็นเหตุให้เราละอกุศลเจริญกุศลได้บ่ว่าสิอาศัยพระพุทธ อาศัยพระธรรมอาศัยพระสงฆ์ หรือ อาศัยสิกขาอาศัยสมาธิที่เราคุยกันไปบางหันอาศัยความไม่ประมาทสิ่งเหล่านี้ก็เป็นเหตุให้ละอกุศลเจริญกุศลได้ต่อมาท่านพระสารีบุตรมีความคิดอย่างนี้อีกว่าธรรมเหล่านี้ของเราบริสุทธิ์ผุดผ่อง ทางที่ดีเราควรไปกราบทูลธรรมเหล่านี้แด่พระผู้มีพระภาค ด้วยอาการอย่างนี้ธรรมเหล่านี้ของเราก็จักบริสุทธิ์ และจักนับว่าบริสุทธิ์ยิ่งขึ้น เปรียบเหมือนบุคคลได้ทองคำอันบริสุทธิ์ผุดผ่อง เขาจึงมีความคิดอย่างนี้ว่า ทองคำแท่งของเรานี้บริสุทธิ์ผุดผ่อง ทางที่ดีเราควรจะนำเอาทองคำแท่งนี้ไปแสดงแก่นายช่างทอง โดยวิธีนี้ทองคำแท่งของเรานี้ ไปถึงมือนายช่างทองแล้ว ก็จักบริสุทธิ์ และจักนับว่าบริสุทธิ์ยิ่งขึ้นด้วยอาการอย่างนี้ ฉันใดก็ฉันนั้นเหมือนกัน ธรรมเหล่านี้ของเราบริสุทธิ์ผุดผ่อง ทางที่ดีเราควรไปกราบทูลธรรมนี้แก่พระผู้มีพระภาค ด้วยอาการอย่างนี้ธรรมเหล่านี้ของเราก็จักบริสุทธิ์ และจักนับว่าบริสุทธิ์ยิ่งขึ้น คุณบ่ ธรรมะนี่ เห็นนะ ภาษาวก ก็สามารถนะพิจารณาธรรมนะแล้วก็เห็นแจ้งในธรรมได้ แต่ว่าก็เพื่อให้ธรรมนี้บริสุทธิ์ยิ่งขึ้น เพิ่นก็สิเอาไป ให้ผู้เจ้าพิจารณา ก็คือเอาไปกล่าวให้ผู้เจ้าฟัง นี่แหละ ลำดับนั้นเป็นเวลาเย็นท่านพระสารีบุตรออกจากที่เล้น เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควรครั้นแล้วได้ทูลพระผู้มีพระภาคว่า ภันเตข้าพระองค์นี้หลีกออกเร้นอยู่ในที่ลับ เกิดความปริวิตกแห่งใจอย่างนี้ว่า ภิกษุสักการะเคารพอาศัยอะไรอยู่หนอจึงละอกุศลเจริญกุศลได้ ลำดับนั้นข้าพระองค์มีความคิด อย่างนี้อีกว่า ภิกษุสักการะเคารพอาศัยพระศาสดาอยู่ จึงละอกุศลเจริญกุศลได้ ภิกษุสักการะเคารพอาศัยธรรมอยู่ จึงละอกุศลเจริญกุศลได้ ภิกษุสักการะเคารพอาศัยสงฆ์อยู่ จึงละอกุศลเจริญกุศลได้ ภิกษุสักการะเคารพอาศัยสิกขาอยู่ จึงละอกุศลเจริญกุศลได้ ภิกษุสักการะเคารพอาศัยสมาธิอยู่ จึงละอกุศลเจริญกุศลได้ ภิกษุสักการะเคารพอาศัยความไม่ประมาทอยู่ จึงละอกุศลเจริญกุศลได้ ภิกษุสักการะเคารพอาศัยปฏิสันถารอยู่ จึงละอกุศลเจริญกุศลได้ และเพิ่นกะกล่าว อันเก่าที่เพิ่นพิจารณาได้ว่าธรรมเหล่านี้ของเราบริสุทธิ์ผุดผ่อง ทางที่ดีเราควรไปกราบทูลธรรมเหล่านี้แด่พระผู้มีพระภาค ด้วยอาการอย่างนี้ธรรมเหล่านี้ของเราก็จักบริสุทธิ์ และจักนับว่าบริสุทธิ์ยิ่งขึ้น และเพิ่นก็อุปมาอันเก่า กล่าวจังซี่แล้วคิดว่าพระเจ้าสิตอบว่าจังใด เอา เดาได้บ่ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าสาธุสาธุสารีบุตร ภิกษุสักการะเคารพอาศัยพระศาสดาอยู่จึงละอกุศลเจริญกุศลได้ ภิกษุสักการะเคารพอาศัยธรรมอยู่จึงละอกุศลเจริญกุศลได้ ภิกษุสักการะเคารพอาศัยสงฆ์อยู่จึงละอกุศลเจริญกุศลได้ ภิกษุสักการะเคารพอาศัยสิกขาอยู่จึงละอกุศลเจริญกุศลได้ ภิกษุสักการะเคารพอาศัยสมาธิอยู่ จึงละอกุศลเจริญกุศลได้ ภิกษุสักการะเคารพอาศัยความไม่ประมาทอยู่ จึงละอกุศลเจริญกุศลได้ ภิกษุสักการะเคารพอาศัยปฏิสันถานอยู่จึงละอกุศลเจริญกุศลได้ มีแก้ไขบ่มีปรับปรุงบ่ บ่มีเลยเห็นนะ ไล่มาตั้งแต่เคารพพระศาสดาเคารพธรรมเคารพสงฆ์ เคารพสิกขาเคารพสมาธิเคารพความไม่ประมาทและเคารพปฏิสันถาน อาศัยสิ่งเหล่านี้อยู่เคารพสิ่งเหล่านี้อยู่สักการะสิ่งเหล่านี้อยู่ ก็เป็นเหตุให้ละอกุศลเจริญกุศลได้ สังเกตบ่ บ่ต้องเฮ็ดทุกอันใด เลือกมาอันหนึ่ง สักการะเคารพอาศัยอันใดอันหนึ่งอยู่ก็เป็นเหตุให้เราละอกุศลเจริญกุศลได้ นะเพราะจำเป็นต้องไปนั่งเฮ็ดทุกอันนะคันสิหวังละอกุศลเจริญกุศล เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้วท่านพระสารีบุตรได้กราบทูลว่า ภันเตเนื้อความแห่งพระดำรัสที่พระผู้มีพระภาคตรัสแล้วโดยย่อนี้ ข้าพระองค์รู้ทั่วถึงโดยพิสดารอย่างนี้ว่า คำว่าโดยพิสดารคืออย่าง โดยละเอียด คิดเบิ่ง ย่ออยู่ระดับหนึ่งในบางหันแต่พระสารีบุตรบอกว่าอันนี้คือทำโดยย่อ เพิ่นก็ได้ว่านี่ ที่กล่าวโดยย่อนี้รู้ทั่วถึงโดยละเอียดอย่างนี้ว่า ข้อที่ภิกษุ ผู้ไม่มีความเคารพในศาสดา จักมีความเคารพในธรรม ข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ภิกษุไม่มีความเคารพในพระศาสดาชื่อว่าไม่มีความเคารพในธรรมด้วย เห็นนะ ขันเจ้าบ่เคารพพระพุทธพระธรรมคือคำสอนของพระพุทธเอาเจ้าสิเคารพปะล่ะก็บ่เคารพเด้ ภันเตข้อที่ภิกษุไม่มีความเคารพในพระศาสดาไม่มีความเคารพในธรรม จักมีความเคารพในสงฆ์ ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ ภิกษุไม่มีความเคารพในพระศาสดาไม่มีความเคารพในธรรม ชื่อว่าไม่มีความเคารพในสงฆ์ด้วย เจ้าบ่เคารพพระพุทธเจ้าบ่เคารพพระธรรม พระสงฆ์ก็เกิดจากพระพุทธเจ้ากับพระธรรมเนาะเจ้าก็บ่เคารพคือกัน ถือกะ เงา พุทธเจ้าเพิ่นเกิดขึ้นมาก่อน พระพุทธเจ้าแสดงธรรม พระพุทธเจ้าแสดงธรรมมีคนศรัทธาก็เลยมาบวชก็เลยได้กลายเป็นพระสงฆ์ คันเจ้าบ่เคารพพระพุทธพระธรรมที่มาจากพระพุทธเจ้าจะว่าเจ้าสิเคารพบ่เอา แต่บ่เคารพพระธรรม พระสงฆ์ที่เกิดจากพระธรรมของพระพุทธเจ้าสิเคารพบ่มันก็บ่เคารพได้ล่ะไอ้ล่ะ นั่นล่ะก็เลยสังเกตบ่มันมีอันนึงที่เพิ่นว่าศรัทธา เพิ่นถึงแค่ว่าศรัทธาในพระพุทธเจ้า เพิ่นบ่ต่อถึงพระธรรมพระสงฆ์ นะบางพระสูตรเราบ่แม่นมีแค่พระสูตรเดียวมีหลายพระสูตรที่บอกว่า ก็ศรัทธาสัมปทาหรือความถึงพร้อมด้วยศรัทธาเป็นอย่างไร มีพระสูตรหนึ่งนะบางพระสูตรเพิ่นก็บอกว่านะ ศรัทธาในปัญญาตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาค แล้วก็จบ หรือสัทธินทรีย์อินทรีย์คือศรัทธาในอินทรีย์ฮะ บางพระสูตรก็บอกว่าเห็นได้ในโสตาปฏิยังคสี ก็คือเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บ่หวั่นไหว มีศีลเป็นที่รักของเหล่าอริยเจ้า บางพระสูตรบอกว่า อินทรีย์คือศรัทธาจะรู้ได้ ว่าผู้นั้นมีอินทรีย์กถาคือ ศรัทธาในพระพุทธซื่อๆ ก็มี นี่ไงพระสูตรนี่ก็อธิบายเพิ่มเติมว่า เป็นอย่างบางอันเพิ่นถึงบอกแค่ว่าพระพุทธ ซื่อๆนะบ่มีพระธรรมพระสงฆ์เพราะอีหยัง เพราะถ้าเจ้าเคารพพระพุทธจะมีศรัทธาในพระพุทธเดี๋ยวพระธรรมพระสงฆ์ในเจ้าก็มา ภันเตข้อที่ภิกษุไม่มีความเคารพในพระศาสดาไม่มีความเคารพในธรรมไม่มีความเคารพในสงฆ์ จักมีความเคารพในสิกขาข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ ภิกษุไม่มีความเคารพในพระศาสดาไม่มีความเคารพในธรรมไม่มีความเคารพในสงฆ์ ชื่อว่าไม่มีความเคารพในสิกขาด้วย สิกขาสาม ศึกษา ในศีลอันยิ่งศึกษาในจิตอันยิ่งศึกษาในปัญญาอันยิ่ง หรือศีลสมาธิปัญญานั่นแหละอันเดียวกันเพราะอีหยัง เพราะการศึกษาในจิตอันยิ่งพระเจ้าเพิ่นอธิบายว่า คือการ ทำสมาธิให้ได้ฌาน 1 2 3 4สมาธิฌาน 1 2 3 4ก็คือสมาธิไง บางอันถึงเห็นบอกว่าเป็นศีลสมาธิปัญญา บางอันก็บอกว่าอธิศีลอธิจิตอธิปัญญา สิกขา จะบอกเคารพให้พระสงฆ์นะ การศึกษาทั้งหลายจะสิสนใจว่าเอา แน่นะ ภันเตข้อที่ภิกษุไม่มีความเคารพในพระศาสดาไม่มีความเคารพในธรรมไม่มีความเคารพในสงฆ์ ไม่มีความเคารพในสิกขา จักมีความเคารพในสมาธิ ข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ภิกษุไม่มีความเคารพในพระศาสดาไม่มีความเคารพในธรรม ไม่มีความเคารพในสงฆ์ไม่มีความเคารพในสิกขา ชื่อว่าไม่มีความเคารพในสมาธิด้วย เห็นนะ ล่ามขึ้นมาแล้วนะ ภันเตข้อที่ภิกษุไม่มีความเคารพในพระศาสดาไม่มีความเคารพในธรรม ไม่มีความเคารพในสงฆ์ไม่มีความเคารพในสิกขา ไม่มีความเคารพในสมาธิ จักเคารพในความไม่ประมาท ข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ภิกษุไม่มีความเคารพในพระศาสดาไม่มีความเคารพในธรรม ไม่มีความเคารพในสงฆ์ไม่มีความเคารพในสิกขา ไม่มีความเคารพในสมาธิ ชื่อว่าไม่มีความเคารพในความไม่ประมาทด้วย แต่ไม่บอกความไม่ประมาทคืออย่าง สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ เพื่อไม่ให้ มีนะเห็นรูปแล้วได้ยินเสียงแล้ว จิตก็ไม่ซ่านไป ในสิ่งในธรรมที่รับรู้ได้ด้วยสิ่งเหล่านี้ เมื่อจิตไม่ซ่านไปปราโมทย์เกิดปีติเกิดสุขเกิด นะจิตตั้งมั่น ธรรมทั้งหลายย่อมปรากฏนะเมื่อธรรมทั้งหลายปรากฏภิกษุนั้นชื่อว่าเป็นผู้อยู่ด้วยความไม่ประมาท ก็ถือว่าท่วนให้เจ้าของนำท่วนให้หมู่เจ้านำ ภันเตข้อที่ภิกษุไม่มีความเคารพในพระศาสดาไม่มีความเคารพในธรรมไม่มีความเคารพในสงฆ์ ไม่มีความเคารพในสิกขาไม่มีความเคารพในสมาธิ ไม่มีความเคารพในความไม่ประมาทจักมีความเคารพในปฏิสันถาร ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ ภิกษุไม่มีความเคารพในพระศาสดาไม่มีความเคารพในธรรมไม่มีความเคารพในสงฆ์ ไม่มีความเคารพในสิกขาไม่มีความเคารพในสมาธิ ไม่มีความเคารพในความไม่ประมาท ชื่อว่าไม่มีความเคารพในปฏิสันถารด้วย ปฏิสันถารส่วนใหญ่เฮาเข้าใจว่าคือการต้อนรับขับสู่แม่นบ่ มันมีอันนึงเขาอธิบายว่า ปฏิสันถารก็คือเวลาเฮาต้อนรับขับสู่ไผนี่ ความรู้สึกที่ไม่ดีเฮาสิเอาไว้ข้างใน มันก็สิแสดงออกจาก ความรู้สึกที่ดีนั่นล่ะ คำว่าก็เป็นการฝึกชนิดหนึ่ง เอาเวลาเขาต้อนรับแขกสิบ่พอใจนะจะเสียได้แขกก็เอา มันก็ด่าว่าได้นั่นล่ะนั่นล่ะ แต่บ่ได้ว่าเอามาจากสายคำอธิบาย เรื่องของปฏิสันถาร ก็คือบ่แม่นแง่มุมของการต้อนรับไง เป็นแง่มุมของการควบคุมอารมณ์ ว่าควร ไม่ควรนะในการแสดงออก ไปอันไหนเหมาะสมอันไหนบ่เหมาะสมนี่ก็เป็นการฝึกอย่างนึง แล้วก็เพิ่นก็อธิบายตรงกันข้ามมาจังซี่ ภันเตข้อที่ภิกษุมีความเคารพในพระศาสดา จักไม่มีความเคารพในธรรมข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ภิกษุมีความเคารพในพระศาสดาชื่อว่ามีความเคารพในธรรมด้วย ข้อที่ภิกษุมีความเคารพในพระศาสดามีความเคารพในธรรม จักไม่มีความเคารพในสงฆ์ข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ภิกษุมีความเคารพในพระศาสดามีความเคารพในธรรม ชื่อว่ามีความเคารพในสงฆ์ด้วย ภันเตข้อที่ภิกษุมีความเคารพในพระศาสดามีความเคารพในธรรมมีความเคารพในสงฆ์ จักไม่มีความเคารพในสิกขาข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ภิกษุมีความเคารพในพระศาสดามีความเคารพในธรรม มีความเคารพในสงฆ์ชื่อว่ามีความเคารพในสิกขาด้วย ภันเตข้อที่ภิกษุมีความเคารพในพระศาสดามีความเคารพในธรรม มีความเคารพในสงฆ์มีความเคารพในสิกขา จักไม่มีความเคารพในสมาธิ ข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ภิกษุมีความเคารพใน ภิกษุมีความเคารพในพระศาสดามีความเคารพในธรรมมีความเคารพในสงฆ์ มีความเคารพในสิกขา ชื่อว่าเคารพสมาธิด้วย นะอันไล่มาหอสมาธิละ ภันเตข้อที่ภิกษุมีความเคารพในพระศาสดามีความเคารพในธรรม มีความเคารพในสงฆ์มีความเคารพในสิกขา มีความเคารพในสมาธิ จักไม่มีความเคารพในความไม่ประมาทข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ภิกษุมีความเคารพในพระศาสดามีความเคารพในธรรมมีความเคารพในสงฆ์มีความเคารพในสิกขา มีความเคารพในสมาธิ ชื่อว่ามีความเคารพในความไม่ประมาทด้วย ภันเตข้อที่ภิกษุมีความเคารพในพระศาสดามีความเคารพในธรรม มีความเคารพในสงฆ์มีความเคารพในสิกขามีความเคารพในสมาธิ มีความเคารพในความไม่ประมาท จักไม่มีความเคารพในปฏิสันถาร ข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ภิกษุมีความเคารพในพระศาสดา มีความเคารพในธรรมมีความเคารพในสงฆ์ มีความเคารพในสิกขามีความเคารพในสมาธิ มีความเคารพในความไม่ประมาท ชื่อว่ามีความเคารพในปฏิสันถารด้วย ภันเตเนื้อความแห่งพระดำรัสที่พระผู้มีพระภาคตรัสแล้วโดยย่อนี้ ข้าพระองค์รู้ทั่วถึงโดยพิสดารอย่างนี้ พระเจ้าตอบว่าจังไหนหูบอ สาธุสาธุสารีบุตร เนื้อความแห่งคำ ที่เรากล่าวแล้วโดยย่อนี้เธอรู้ทั่วถึงโดยพิสดารอย่างนี้ถูกต้องแล้ว และพระเจ้ากัดท้วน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  คำบอกของพระสารีบุตรมาทั้งเบิดเลย บ่มีแก่บ่มีปรับ นะจนหอดอันสุดท้าย คือเคารพพระศาสดาเคารพธรรมเคารพสงฆ์ เคารพสิกขาเคารพสมาธิเคารพ ความไม่ประมาทก็จะมีความเคารพในปฏิสันถาน กระจบธรรมะ ตั้งสันแล้วเจ้าสิอาศัยอหยังอยู่ก็ตาม แม่นว่าเจ้าอาศัยพระธรรมอยู่ แสดงว่าเจ้าก็เคารพพระพุทธเจ้าถึงอาศัยพระธรรมเพราะเขาบอกเลยว่าถ้าเคารพพระธรรมก็คือเคารพพระพุทธเจ้าอาศัยสมาธิอยู่ แสดงว่าเจ้าก็เคารพสมาธิ ก่อนที่จะมาหอดสมาธิเจ้าก็ต้องไล่ขึ้นมา ตั้งแต่ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิกขาแล้วลอดลงมาหอดสมาธิเห็นนะเจ้าก็เคารพทุกอันคือกัน แต่จังที่บอกเวลาปฏิบัติก็ต้องปฏิบัติทั้งเบิด เจ้าก็เลือกมาอันใดอันหนึ่งปฏิบัติเพื่อ เป็นเครื่องให้เราละอกุศลได้เป็นเหตุให้เราเจริญกุศลได้ นั่นแหละเมื่อเจ้าอยากละอกุศลเจริญกุศลเมื่อเจ้าก็ต้องทำให้มันได้ อาศัยยังอยู่ก็ได้อาศัยอยู่โลดเลือกเอาเจ้าเสียอาศัยพระศาสดาอยู่ติ อาศัยพระธรรมอยู่อาศัยสงฆ์อยู่ อาศัยสิกขาอยู่อาศัยสมาธิอยู่อาศัยความไม่ประมาทหรืออาศัยปฏิสันถาน ทั้งเบิดก็เป็นเหตุให้ ละอกุศลได้ เป็นเหตุให้กุศลเจริญได้ ก็เสียงแหบ อ๋อพอดีตัวนี้ได้เวลา สองทุ่มครึ่ง อ้าวมีผู้ใดมีหยังสิพูดคุยบ่พอมีเวลาอาจจะสิถาม เจริญสมาธิสิ่งทั้งปวงย่อมปรากฏตามความเป็นจริง เจริญสมาธิก็ เห็นความเกิดความดับ เจริญสมาธิก็เห็นความไม่เที่ยงนี่เลย แกเฮ็ดเอาที่หลัก รู้อยู่เห็นอยู่ตามความเป็นจริงก็เบื่อหน่ายคลายกำหนัดหลุดพ้นอ้าวดีขึ้นอย่าง แต่ขันว่ามีสมาธิกับไปบ่ได้ขึ้น เพราะว่าอย่างเมื่อเพิ่นว่าเมื่อความสำรวมอินทรีย์มีอยู่ ศีลก็ถึงพร้อมด้วยที่ตั้งอาศัยเมื่อศีลมีอยู่ สัมมาสมาธิก็ถึงพร้อมด้วยที่ตั้งอาศัย เมื่อสัมมาสมาธิมีอยู่ยถาภูตญาณทัสสนะ คือการรู้เห็นตามความเป็นจริงก็ถึงพร้อมด้วยที่ตั้งอาศัย นี่ แสดงว่าอยากรู้เห็นตามความเป็นจริงเจ้าก็ต้องมีสัมมาสมาธิ อยากมีสัมมาสมาธิเจ้าก็ต้องมีศีลอยากมีศีลเจ้าก็ต้องสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจของเจ้าให้มันได้ นี่ มันกระไลเป็นขั้นเป็นตอน นะลักษณะธรรมที่อาศัยกันแล้วเกิดขึ้น มีอันหนึ่งกับมีอันหนึ่งมีอันหนึ่งกับมีอันหนึ่งกันไลกันมา ว่าจำเป็นต้องอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเพราะสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณว่าจำเป็น อันนั้นคือเป็นหนึ่งในหลายๆอย่างที่พระเจ้าเพิ่นว่า เพราะการพิจารณาเรื่องกรรมมันก็ยังว่าเป็นการพิจารณาอย่างนี้ผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้ฉลาดในปฏิจจสมุปบาทชื่อว่าฉลาดในเรื่องของกรรม ว่าบุคคลจะเป็นอะไรก็เพราะการกระทำของเขาเป็นแบบนี้เพราะเหตุนี้นะ ที่บอกว่าเป็นชาวนาก็เพราะกรรม เป็นศิลปินก็เพราะกรรม ผู้ใดอาศัยการรักษาโคเลี้ยงชีวิตผู้นั้น จึงถูกเรียกว่าชาวนา ผู้ใดอาศัยศิลปะในการเลี้ยงชีวิตผู้นั้นก็ชื่อว่าศิลปินเห็นนะ นี่พิจารณาจังสี่คนกว่าเป็นเหตุให้ผู้นั้นฉลาดในปฏิจจสมุปบาท ก็คือสิ่งที่มันอาศัยกันเกิดขึ้น เหตุปัจจัยซึ่งกันและกัน เจ้าก็พิจารณาเอาที่ละเจ้าอยากได้อันนี้เจ้าก็ต้องสาวหาเหตุเจ้าอยาก ได้แบบนี้เจ้าก็ต้องหาเหตุเอาแล้วมันก็สิได้ตามมาก็คือแค่นั้น นะเจ้าอยากละอกุศลเจริญกุศลเจ้าก็ต้องเบิ่งว่ามันมีวิธีไปละอกุศลเจริญกุศลได้เจ้าก็เฮ็ดเอา คือแค่นั้น อ้าว สองทุ่มครึ่งแล้ว สุดท้ายก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาเป็นผู้ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม มากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นพหูสูตร ก็ขอให้พวกเราเอาไปแทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็น เพื่อที่พวกเราจะได้เป็นผู้รู้ทั่วถึงอรรถะรู้ทั่วถึงธรรมะในธรรมวินัยของพระผู้มีพระภาค และได้เป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมในการเบื้องหน้าต่อไป ด้วยเหตุปัจจัยอันดีทั้งหลายที่เราได้สร้างและสั่งสมมา จงเป็นเหตุปัจจัยให้เราได้รับผลตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสเอาไว้ทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมเป็นผู้ถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม และที่สุดก็ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จผลอย่างนิพพานพ้นทุกข์ในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเถิด